สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นพี่ใจก็ ขอโทษขออภัยนะ ถ้าพี่ใจไปช้านะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจจะตามไปเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเค เราจะมาสรุป 5 ลาวของวันที่ 1 กันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า โอเค เราก็จะมาสรุปผล 5 ลาวกันเลยนะคะเพื่อนจ๋า เริ่มจากลาวสตาร์ก่อนนะคะเพื่อนจ๋าลาวสตาร์ผลที่ออก 524 05 นะคะเพื่อนจ๋า24 มีไหมเอ่ย นะคะ24 มีค่ะเพื่อนจ๋าในชุดรวมนะ แล้วก็ เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดแล้วก็ 5 ก็มาค่ะ 05 นะคะเพื่อน 05 นะคะในตารางนะคะเพื่อน 05 ในตาราง แล้วก็เลขวิ่งกำลังวัน 0 นะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปนะคะ รอบนี้ได้เด้งบนเด้งล่างนะคะ เพื่อนๆจ๋า4มาบน 5 มาล่าง เท่ากับได้ 2 เด้งนะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ โชคดีไปนะคะเพื่อน ต่อไปรอบสามัคคีค่ะเพื่อนจ๋าอันนี้สามัคคีปกตินะรอบ2 ทุ่ม นะคะ ผลที่ออก 96329 นะคะ เรามาดูตัวที่เข้าก่อนนะ 6336 ค่ะ เพื่อนๆจ๋ามาในตัวกลับเนาะ มาในตัวกลับนะคะ แล้วก็เข้าวิ่งรูด 3 นะคะ เพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วก็ 29 29 มาใน ชุดรวมนะคะเพื่อนๆ29 นะคะ มาในชุดรวมนะคะ อันนี้ ชุดรวมเนาะ29 อันนี้ ก็อยู่ในชุดรวมแล้วก็เด่นด้วยนะคะเพื่อนจ๋า นะคะ ต่อไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนจ๋ารอบ VIP ผลที่ออก 81158 นะคะ 11 มีเข้าตัววิ่งรูดตัววิ่งกำลังวันนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ 58 นะคะ 58 ถ้าเกิดตัวนี้นะคะถ้าใครไปเนี่ยจะเป็น 85 ตัวนี้นะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่าพี่ใจจะวางไว้ให้ 8 กับ 3 มันจะไม่ถ้าเกิดมันเข้าตัวใดตัวหนึ่งมันต้องมาด้วยกันนะคะเพื่อนก็มาในวิ่งรูด 8 นะคะ เพื่อนจ๋า58 เนาะ ต่อไปรอบ สามัคคี VIP ค่ะเพื่อนจ๋าสามัคคี VIP ผลที่ออก 50185 นะคะเพื่อนจ๋า01 มีไหมเอ่ย01 มีในตารางนะคะเพื่อน ตารางนะ ในตารางนะคะเพื่อนจะ01อันนี้มาคู่เลยนะคะเลขวิ่งกำลังวันนะ ถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้ไปวิ่งรูดก็ มาตั้งแต่รอบสตาร์นะคะลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆเราก็จะมา เบิ้ล รอบ VIP แล้วก็จะมารอบสามัคคีนะคะเพื่อนจะ ก็ อันนี้ในตารางเนาะสำหรับ85ค่ะเพื่อนจะ85ก็มา อีกแล้วนะคะเพื่อน8558นะคะเรากลับมาคู่นะมาในชุดรวมด้วยแล้วก็ตารางด้วยนะ ตารางก็มานะคะในชุดรวมด้วยนะคะเพื่อน ชุดรวมแล้วก็ มาในเด่นวิ่งรูดด้วยค่ะเพื่อนจ๋าต่อไปรอบสตาร์ VIP รอบ4 ทุ่มเนาะ รอบนี้ก็ผลที่ออก15277นะคะเพื่อน5225มาในชุดรวมนะคะ อันนี้มาในชุดรวมเนาะ ส่วน77ไม่มีนะคะเพื่อน77ก็มีแต่ในตารางตัวเด่นเนาะ นะคะเพื่อน ก็ เท่ากับว่าเรามาได้วิ่งรูดตัวเด่นวิ่งรูดได้4รอบเนาะแล้วก็มีชุดรวมนะคะเพื่อนก็เข้า ทั้งชุดรวมแล้วก็วิ่งรูดนะคะยินดีกับพี่น้อง FC ที่เข้ามาหยิบมาจับเอาตัวเลขสวยๆนะคะเพื่อนใจก็ดีใจด้วยเนาะคนคำนวณก็ดีใจนะถ้าพี่น้อง FC ได้ไปนะคะเพื่อนเราไปต่อของวันที่2กันเลยกับ5ลาวนะคะเพื่อนจะ มีเพื่อนๆทักมาว่าทำไม มันมีลาวหลายลาวจังเลยนะคะเพื่อนสำหรับลาวพัฒนาจะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะคือหวยรัฐบาลอันนี้จะเป็นเลขหุ้นค่ะเพื่อนจ๋าสำหรับลาวสตาร์ลาวสามัคคีนะคะลาว VIP สามัคคี VIP แล้วก็สตาร์ VIP มันจะเป็นเลขหุ้นนะคะเพื่อนจ๋า โอเคพี่ใจก็ให้เด่นที่1 3 4นะคะ3กับ8นะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งกันนะเขาจะมาด้วยกันเขาเป็นเลขเพื่อนรักคู่รักกันเลยเงาตามตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเด่นตัวเจาะพี่ใจก็วางให้นะคะเพื่อนไม่ชื่นชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเลือกได้นะคะอันนี้มันจะเป็นหวยของ ล็อกหวยลาวตลอดชีพเพื่อนจ๋ามันจะถ้าเกิดตัวเด่นเข้ามันจะเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็เลขวิ่งกำลังวันพี่ใจให้203นะคะสามารถจะไปจับไปวิ่งไปรูดได้ทุกรอบนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ ลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่1กับ2นะคะสามัคคี3กับ8นะคะลาวี9กับ8นะคะ8กับ3นะคะสามารถมาด้วยกันนะคะ ลาวสามัคคี VIP 5กับ4นะคะเพื่อนแล้วก็ลาวสามัคคีลาวสตาร์ VIP ก็คือ9กับ3นะเพราะว่าอันนี้คือ มันเลอะพี่ใจเขียนใหม่นะคะเพื่อนจ๋าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนจ๋าก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะเพื่อนจ๋าก่อนออกไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ